สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของประกาศกเอลียา สามารถพบเรื่องราวของท่านในหนังสือพระคัมภีร์ที่มีชื่อว่า พงศ์กษัตริย์ทั้งฉบับที่1และฉบับที่2เมื่อคิดถึงประกาศกเอลียา ผมคิดถึงคำถามของพระเยซูเจ้าที่ว่า คนทั้งหลายคิดว่าเราเป็นใคร บรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็ตอบว่า บางก็ว่าเป็นจอห์นแบปติสต์กลับมาเกิด บางก็ว่าเป็นประกาศกเอลียา บางก็ว่าเป็นประกาศกเจเรมี หรือประกาศกคนหนึ่ง และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือการจำแลงพระกายของพระเยซูเจ้าบนภูเขาทาบอร์ พระเยซูเจ้าทรงจำแลงพระกายในสภาพที่รุ่งโรจน์ โมเสสและประกาศกเอลียาอยู่กับพระองค์ มีเสียงมาจากท้องฟ้าว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เราพอใจมาก จงเชื่อฟังท่านเถิด มีอยู่5เรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอดังต่อไปนี้ เรื่องที่1ประกาศกเอลียาอยู่ในศตวรรษที่9ก่อนคริสตกาล อยู่ในช่วงสมัยที่มีกษัตริย์ชั่วปกครองที่ชื่อว่าอาหับ แต่งงานมีราชินีที่เป็นคนต่างศาสนา ชื่อว่าเจสเบล เจสเบลนำพระบาอัลเข้ามาด้วย และบังคับให้ทุกคนกราบไหว้เทียบเท่ากับพระเจ้า เวลาที่เกิดความแห้งแล้งอดอยาก ประกาศกเอลียาจะต้องไปซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา มีเพียงนกกานำเนื้อและขนมปังมาให้วันละ2ครั้ง เรื่องที่สอง เมื่อประกาศกเอลียาออกจากที่หลบซ่อน ท่านได้พบกับหญิงม่ายคนหนึ่ง เธอมีแป้งและน้ำมันสำหรับทำอาหารเพียงเล็กน้อย ประกาศกเอลียาได้ขอให้หญิงม่ายคนนี้ทำอาหารให้ท่านทานก่อน ท่านได้สัญญาว่าแป้งในไหจะไม่หมด น้ำมันในเหยือกจะไม่แห้ง และก็เป็นเช่นนั้น ต่อมาบุตรชายป่วยหนัก ในที่สุดก็ตาย ประกาศกเอลียาได้นอนทับตัวเด็ก3 ครั้ง แล้วเขาก็มีชีวิต เรื่องที่3 ประกาศกเอลียาได้ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเหนือพระบาอัล ท่านต้องเผชิญหน้าท้าทายประกาศกพระบาอัล 450 คนที่ภูเขาคาเมล ท่านกำชับว่า ถ้าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าจงติดตามพระองค์ แต่ถ้าเป็นบาอัลก็จงติดตามเข้าไป โดยจัดแท่นวางโคเป็นเครื่องบูชา แล้วให้ประกาศกของพระบาอัลสวดภาวนาตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง เพื่อขอไฟจากท้องฟ้า แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประกาศกเอลียาได้รื้อแท่นบูชาเดิมลง แล้วนำก้อนหิน 12 ก้อน หมายถึง 12 เผ่าของชนชาติอิสราเอล มาประกอบกันเป็นแท่น วางฟืนไว้ข้างบน ตัดโคออกเป็นท่อน วางไว้ข้างบน เทน้ำลงให้เปียกชุ่ม จนน้ำไหลเต็มร่องโดยรอบ แล้วภาวนาขอพระเจ้าส่งไฟลงมาจากสวรรค์ เพื่อทุกคนจะได้เชื่อในพระองค์ และก็เป็นเช่นนั้น ชาวอิสราเอลจึงฆ่าประกาศกของพระบาอัล เรื่องที่ 4 พระราชนีเจสเบลพยาบาทตามล่าชีวิตของประกาศกเอลียา ประกาศกเอลียาจะต้องเอาตัวรอด เดินทาง 40 วัน 40 คืน ไปที่ภูเขาโฮเรบ อาศัยอยู่ในถ้ำ ท่านได้ออกมาที่ปากถ้ำ และได้เรียนรู้ประสบการณ์การสถิตอยู่ของพระเจ้า ไม่ใช่ในพายุ ไม่ใช่ในแผ่นดินไหว และไม่ใช่ในไฟไหม้ แต่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในเสียงที่แผ่วเบา เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้ายครับ กษัตริย์อาหับต้องการไร่องุ่นของชายที่ชื่อนาโบธ เจสเบล จึงใช้อุบายออกจดหมายในนามของกษัตริย์ เรียกผู้อาวุโสและบุคคลสำคัญในเมืองเดียวกันกับนาโบธ มาประชุมกันเพื่อกล่าวหาชายคนนี้ว่าเขาสาปแช่งกษัตริย์ แล้วนำเขาไปทุ่มหินให้ตาย ประกาศกเอลียาห์ได้ยืนหยัดว่ากษัตริย์เป็นฆาตกรฆ่าคน และได้ยึดเอาสมบัติของเขาด้วย ทุกคนต้องอยู่ใต้กฎของพระเจ้า ท่านได้ถอดเสื้อคลุมออกม้วนแล้วฟาดน้ำ น้ำแยกออกเป็นสองฟาก ท่านและศิษย์ของท่านชื่อเอลีชา ได้เดินอยู่บนดินที่แห้งสนทนากัน แล้วมีรถม้าเพลิงคันหนึ่งเทียมม้าเพลิงปรากฏขึ้น แยกคนทั้งสองออกจากกัน เอลียาห์ถูกยกขึ้นไปบนฟ้าในพายุหมุน ประเพณีที่สืบต่อกันมาถือว่าประกาศกเอลียาห์ไม่ตาย ถือว่าเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ก่อนพระเยซูเจ้าเกิดประมาณ 800 ปี ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ